ก็ได้คุยได้ พบเจอครูบาอาจารย์ได้หลายองค์นานแล้วที่หลวงพ่อไม่ได้เข้าไปงานอย่างเงี้ย ปกติหลวงพ่อจะไม่ชอบงาน นะ ทีนี้ครูบาอาจารย์ก็คือ เป็นสถานที่หลวงพ่อเคารพไง หลวงพ่อก็เลย ไปฉันข้าวร่วมฉันข้าวไป แต่ก็ไม่ได้ไปวัดดอนธาตุเลย ว่าจะไปอยู่ ไปกราบอาจารย์เจ้าอาวาสวัดดอนธาตุ แล้วก็คุยถึงเรื่องวัดห้วยเรือด้วย
อืม
ท่านก็ถาม สัพเพเหระ ถามไป หลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกเขาอยู่ก็อยู่ไปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า ท่านเป็นผู้ดูแลเพราะว่ามันอยู่เขตโขงเจียมใช่ไหม ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นพระเถระเป็นผู้ปกครอง นะก็แล้วแต่ท่าน นะถึงเราจะอยู่มาก่อนเราเป็นคนก่อสร้างมาก่อนนะเราเป็นคนสร้าง แต่หลวงพ่อก็ยกเหตุผลว่าหลวงพ่อเนี่ยเหมือนกับเมีย อุปมาเหมือนกับเรา เลิกกับเมียแล้วหย่ากับเมียแล้วเขามีผัวใหม่จนมีลูกแล้วเราจะไปเอาคืนไปแย่งเอาคืนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ไม่ได้
หลวงพ่อก็เลยว่านั่นแหละที่หลวงพ่อไม่เข้าไปยุ่งก็ปล่อยให้เขา
ดำเนินการไป
ใช่นะ ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์อยู่นั้นจะดูแล ตามสบาย
ในการปฏิบัติอะค่ะพ่อเราต้องใช้ความศรัทธามากแค่ไหนอะคะ
มันต้องสร้างขึ้น นะ ไม่ใช่ไม่สร้าง นะสร้างกำลังใจเนี่ย กำลังใจกำลังจิตเนี่ยนะมันต้องมีกำลังศรัทธามันต้องสร้างขึ้น ถ้าเราไม่ทำความเพียรเนี่ยนะไม่เจริญสติเนี่ยนะ ไม่มีทางอ่ะนะมีแต่มันเอาไปกินหมดแหละ นะ เพราะนั้นเราก็ต้องเพิ่มนะ อย่ากินน้อยนอนน้อยอ่ะนะ
สร้างศรัทธาให้ตัวเอง
ใช่ ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเอง ส่วนมากเดี๋ยวนี้เราจะทำลายตัวเองคือมัวน้อยใจมัวอะไรอย่างเงี้ยกิเลสมันก็จะเป็นอย่างนั้น นะ
ไหลไปตามความคิดสัญญาอารมณ์
ใช่ ก็มีนะหลวงพ่อก็เคยท้อ
ไม่ได้มีมาตรวัดนะคะพ่อไอการปฏิบัติเนี่ย
มันรู้ด้วยเฉพาะตนนะ
จ้ะ
ว่าเรา ขนาดนี้มันเป็นยังไง นะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกมันรู้อยู่รู้ตัวเองอยู่ว่า ตัวเองเนี่ย เป็นยังไงอย่างเงี้ย สังเกตตัวเอง
จิตส่วนลึกๆเหรอคะ
เขาเรียก สิกขาซื้อศึกษา สิกขติสังเกตตัวเองรู้จักตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้ พึ่งพาตัวเองให้ได้พระพุทธเจ้าสอนอย่างเงี้ย ใช่ไหม และกัลยาณมิตรคือ สถานที่หรือเพื่อนที่อยู่ด้วยเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยเกื้อหนุน ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้นะ นั่นแหละมันค่อยจะเหมาะสม นะมันค่อยจะเกื้อสู่ทางเดินสายนี้ได้เพราะ โอ้โหจะข้ามห้วงนะ ห้วงแห่งตัณหานาทีเนี่ยโอ้โหมันเชี่ยวลึกมากนะ
มันก็ หนักหนาสาหัสมาก
เพราะนั้นต้องใช้กำลังมากนะ ไม่ใช่ไปพูด สวยหรู ใช้โวหารอะไรเงี้ยมันใช้การปฏิบัติ มันไม่ใช่คำพูด นะมันก็เลยยากนะแต่การพูดให้กำลังใจนี่ก็สำคัญก็มีส่วน
ค่ะ
นะ ครูบาอาจารย์ก็จะสอดส่องดูแลช่วยนะนั่นแหละ
แล้วสมัยก่อนครูบาอาจารย์นี่เขาก็จะดูแลใกล้ชิดแบบนี้ไหมคะ
โอ้โหทั้งดุทั้งด่าทั้งสอดทั้งส่องใช้อุบายสารพัดอุบาย
กว่าจะได้บุคลากรคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ใช่ คือท่านถือเป็นงานของท่านเพราะว่า ท่านเนี่ยปฏิบัติมาเนี่ย พอรู้แล้ว อยู่ได้แล้ว รู้ทางแล้วอย่างเงี้ยท่านก็จะให้ พยายามจะเอาเข้าสู่ลู่สู่ทางไม่ให้มันออกนอกลู่นอกทางนั่นเอง นะ
ค่ะ
แต่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นมีน้อยมาก
อืม
ตอนนี้นะในโลกเราเนี่ยมีน้อยมากไม่ใช่ในประเทศไทยแล้วในโลกเลย ฮะ น้อยนะหลวงพ่อกล้าพูดเลยว่ามีน้อยมาก ที่ถึงอริยชนจริงๆนะ
แล้วก็น้อยค่ะที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อจะปั้นคนสักคนหนึ่งให้มันมีจิตใจเป็นพระขึ้นมาได้เนี่ยค่ะพ่อ
น้อยมาก ใช่ เหมือนกับเราพูดถึงเรื่องสุญญตา
ค่ะ
เรื่องอนัตตาอย่างเงี้ยนะ พระอรหันต์อย่างเงี้ยพูดถึงเงี้ย บางคนก็จะพูดเกินตัวไปถึงสุญญตาเป็นอนัตตาการปล่อยวางนะ
ทำไมพ่อไม่พูดถึงผลแต่พ่อ พูดถึงเหตุคือสติตัวเดียวเลยอะคะ
ผลก็พูดบางทีนะ
ค่ะ
พูด นะ พระอริยเจ้าเนี่ยที่ท่านเข้าไปถึงความว่างหรือ มหาสุญญตาจริงๆเนี่ยนะ ท่านจะ ทุ่มเทเวลาที่ท่านเหลือมีชีวิตอยู่เพื่อโลก
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นประโยชน์ท่านจะทำ นั่นก็ขึ้นอยู่กับนิสัยวาสนา
อืม
แต่ส่วนมากนะ ท่านถึงเป็นผู้ประเสริฐมีคุณต่อโลกมาก
ไอตัวนิสัยเราในปัจจุบันเนี้ยค่ะมันถูกหล่อหลอมมาแต่เดิมก่อนก็มีอะค่ะพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวจิตเนี่ยค่ะที่มันฝังมา
ท่านถึงบอกให้เข้าถึงจิตไงเข้าถึงใจไงเราก็จะต่อยอดจากอันเดิม
อ๋อ
เข้าใจไหม ทำให้มันเจริญขึ้น นะ
แล้วจริงๆแล้วมนุษย์เราเกิดมาทำไมคะพ่อ
โอ้โหเกิดมาเพราะกรรมไง
ค่ะ
ใช่ เหมือนบางคนพูดว่า มัน ไม่ต้องไปทำความเพียรอะไรมันว่างอยู่แล้วอย่างเงี้ย นั่นมันเป็นลัทธิของครูมัคคลินะโคสาร มันไม่ใช่ศาสนาพุทธมันเป็นลัทธินะ ทุกวันนี้ก็จะไปเน้นไสยศาสตร์ไปเน้นอะไรบ้าบอคอแตกนะครูบาอาจารย์ หลวงพ่อบางทีก็พูดบางทีเขาก็ว่าหลวงพ่อเนี่ย มันดีคนเดียวอะไรทำนองนี้
ค่ะ
หลวงพ่อก็ไม่อยากพูดมันกระทบ
มันกระทบวงกว้าง
แต่ว่ามันก็ต้องพูด
ทำไมพ่อต้องเอาตัวเองเข้าไปรับคะถ้าเกิดว่าเราพูดความจริงเนี่ยเราจะโดนตำหนิเยอะมากเป็นวงกว้างเลยแต่ว่าเราได้
มันตำหนิ
ปัญญาให้คน
อยู่แล้ว
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยมันตำหนิอยู่แล้วดีมันก็ตำหนิชั่วก็ตำหนิมันเรื่องธรรมดาหลวงพ่อไม่กลัว
ค่ะ
นะ ใครอยากตำหนิใครอยากมีอะไรก็สัตว์มาเลย
รับผิดชอบหมด
ไม่ใช่กลัวหรอกไอ้ตัวนี้ แต่สิ่งที่เราจะให้สัตว์เสนอให้เนี่ยนะตั้งหากที่จะเป็นประโยชน์
ค่ะ
ไอ้เรื่องกลัวน่ะไม่มี
ค่ะ
ในจิตในใจหรอกเรื่องที่กลัวว่าคนจะตำหนิ
ตำหนิมาเลย
มาเลยนะ ใครมีฤทธิ์มีเดชมีอะไรก็ใส่มาเลยเต็มที่อย่างเงี้ยนะ มันจะไปกลัวอะไรล่ะนะ
แต่มันก็เหนื่อยอะค่ะพอการที่เราพูดซ้ำๆซ้ำๆกว่าจะให้คนมีปัญญาได้
มันธรรมะมันเรื่องเก่า เข้าใจไหม
ค่ะ
เรื่องซ้ำๆเห็นไหมทอดกฐินก็ทอดอยู่ทุกปีอะ เอ๊ะมึงมีเรื่องใหม่ที่ไหนสวดมนต์ก็มีแต่บทเก่าๆนั่นแหละ
ลูบหน้าแปรงฟันทำกับข้าวหุงข้าว
ใช่แล้วทางโลกมันก็ทำแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซากๆกันแล้ว
ทำงาน ค่ะ
นะ เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ตายอยู่อย่างเงี้ยมันก็เวียนกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำเรื่องใหม่หรอก นะ ไม่มีอ่ะ แต่ทุกวันนี้ มันไปอะไรล่ะ ถ้าเป็นอีสานเขาเรียกไหไงล้นไหหน่อยบ่เต็ม ไหเล็กเนี่ยไหใหญ่อ่ะมันล้น
ค่ะ
นะ แต่ไหเล็กอ่ะมันไม่เต็ม
ไอที่ใหญ่ก็คือเหลือเลยล้นเลย
ก็คล้ายๆกับถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือพวกรวยก็รวยจน นะ
ล้นเหลือ
ล้นเหลืออย่างเงี้ยพวกไม่มีจะกินก็จนกัน
ค่ะไอที่จนก็ไม่มีเลย
เข้าใจไหม เหมือนกับ แต่ละที่อ่ะ
ค่ะ
นะเห็นไหม ไอ้คนที่ไม่มีพระในห้องบวชเนี่ย ยากจนมาก ถิ่นทุรกันดารเนี่ยไม่มีไอ้วัดบางวัดเนี่ยโอ้โหมีเงินเป็นหมื่นล้าน คนก็หลั่งไหลไปแต่ตรงนั้น โดยไปมองว่าโอ้เนี่ยเขาเรียกตื่นข่าวอะ ตื่นกระแส
ถือมงคลตื่นข่าว
นะ เนี่ยเกาก็ไม่เคยถูกที่คัน แทนที่จะเงินเนี่ยเอามาบำรุงสงฆ์พวกที่ออกปฏิบัติอย่างเงี้ย
ค่ะ
กับ ไป จุกกระจุกอยู่อย่างเงี้ย
ประโยชน์ที่ได้รับต่อศาสนามันก็เลยได้น้อยนะคะพ่อ
แล้วรู้ได้ยังไงแล้วว่าพระ ทำบุญกับพระอริยะน่ะ
คิดเอา
ใช่ มึงเคยเป็นอริยะไหมมันก็ไม่เคยเป็น
ค่ะ
น่าจะคนว่าท่านเป็นนะมันเป็นจริงหรือเปล่าล่ะ มันเอามาตรวัดตัวไหนมาวัดอ่ะ ฮะใครถือลิขสิทธิ์ล่ะ จริงไหม
แล้วตัวธรรมะจริงๆอะคืออะไรคะจะมาดูกิริยาภายนอกได้ไหม
ไม่ได้
ค่ะ
นะ ท่านถึงบอกว่า น้ำลึกเงาตื้นนี่ บางคนเนี่ยนิสัยวาสนาแต่ว่าจิตท่านเป็นพระอรหันต์และนิสัยวาสนาท่าน เป็น
หลวงปู่เจียหลวงปู่ตื้อ
เนี่ยไม่ต้องไปนั่นเลยมันก็เป็นอย่างนั้นมันดูไม่ได้ดูกิริยาไม่ได้ดูข้างนอกไม่ได้ เราต้องไปปฏิบัติให้มันรู้เองเราถึงจะได้รู้ว่า เป็นยังไงของจริงมันเป็นยังไง
แต่อย่างหลวงตามหาบัวเวลาท่านเทศน์ท่านก็ดุเดือดนะคะเวลาพูดถึง
ดูมั่งนะบางทีก็ดูบางทีก็ไม่ดู
จะ
นะ บางทีท่านก็เบื่อ
ไม่อยากสอน
มึงไม่เบื่อไงท่านเทศมาในใส่ซีดีกูว่าสองรถพ่วงกับมั่งสองคันรถพ่วง
พูดซ้ำๆเรื่องธรรมะ
มันดีขึ้นไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ
แต่ก็ต้องทำนะคะ
ก็ทำจนตายอ่ะนะเพราะมันเป็นหน้าที่อ่ะ
ค่ะ
บางคนโอ้มาถามหลวงพ่อว่าพระพุทธเจ้า กี่พรรษาบ้างอะ <laughs> นั่นจะเป็นนับพรรษาพระพุทธเจ้า <laughs> มาถามอย่างนี้ก็มีหลวงพ่อก็เลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอายุ80จริงไหม
ค่ะ
ท่านออกบวชเท่าไหร่29จริงไหม
29
แต่ที่นับเนี่ยไม่ได้นับถ้านับรวม6ปีกับ45ปีที่ท่านเดินสอนอยู่เนี่ยออกมาสอนเนี่ย
นับ
นะก็นับเอาแค่ เท่าไหร่ 45ปี
เขา นับวันที่ตรัสรู้ใช่ไหม
ไม่รู้ถ้านับนั่นก็6ปี เข้าใจไหมท่านออกบวชตอนยังไม่ตรัสรู้นี่6ปี ที่ออกปฏิบัติใหม่ๆ
แต่บรรลุธรรมตอน35นะคะ
บรรลุพระ 35หรือ36อะไร
เพราะ35สิเพราะว่ามัน 45
35เพราะว่า 45 แม่น
อ่า
เห็นไหมเพราะ80ปี
ถ้ารวมอีก6ก็เป็น51
ก็แค่นั้น นะ พรรษาไม่เยอะเท่า ครูบาอาจารย์บางองค์อายุก็ไม่ก็เยอะนะ
เกี่ยวกับใช้ร่างกายหนักนะคะที่ท่าน
ไม่ใช่เกี่ยวกับบุญวาสนาเกี่ยวกับการ
ได้ อ๋อปลูกร่างกาย
ร่างกาย ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวนี้หมดนะ ไม่มีอะไรบังเอิญในโลก ตอนนี้เงินสะพัดมาก
กฐินอีกาย
กันที่ โอ้โหต้นเงินกันตอนนี้มีกันต้นใหญ่ๆใช่ไหม
โอ้ยมีแต่กฐิน
วัดท่านได้เท่าไหร่
มาโอ้ล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้าน40-50 ล้าน ไม่รู้จะเอาไปทำไมเยอะแยะนะพูดอะไรก็ แต่ท่านก็เอาไปบำรุงนะเอาไปบำรุงวัดบำรุงศาสนาเนี่ย
ที่พวกหนูไป ทำความสะอาดมันก็จะมีกุฏิแฝกบางหลังที่มัน
ที่ไหน
นั่งไม่ได้แล้วค่ะบนเขา
ก็ นั่งไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อน นะ ให้มันพังไปก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เราไปเน้นทางนั้นก่อนเพราะว่าตรงนี้มันรับพระได้ไม่กี่องค์หรอกนะดูแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ เป็นฐานตัวหนึ่ง
ไว้รองรับแขก
ใช่ ที่นั่นนะมันสถานที่มันดีกว่าตรงนี้ก็ดีถ้าได้ซื้อตรงนี้ออกไป ว่าอะไรวิทยา นี่ยังที่ถามบ่
แล้วในยามที่เราท้อแท้เราควรจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงดีคะ
ก็มึงก็มองมุมกลับเลย
ค่ะ
มึงจะท้อไปทำไมไว้เดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว เอามรณสตินี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่ากิเลสมันกลัวที่สุดคือตาย คนเกิดมาต้องตาย ทุกวันนี้เราเดินเข้าหาความตายทุกนะทุกวิถีทุกวินาที นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปเพลิดเพลินเลยคนที่เขาเพลิดเพลินอยู่ทั้งโลกเนี่ย นะ มันยังไงมันก็ตาย นะ เพราะเกิดมาตาย นะไม่มีใครหรอกมึงจะไปกินยารักษายังไงไม่มีทางรอด
แค่ได้แค่บรรเทา
มันไม่ได้บรรเทาหรอกมันเป็นไปตามกรรมมึงเชื่อสิ
ค่ะ
นะ ไม่มีอะไรมาแก้ได้ แต่มนุษย์ก็มีเข็ด พยายามจะไปโกงกรรมไม่มีทาง
ก็กินอาหารเสริมอันโน้นอันนี้อันนั้นบำรุงไว้
ไม่มีทางหรอกมึงจะเถิมยังไงก็ไม่มีทางอันนั้นเป็นการโดนหลอกเชื่อสินะ
ตัวเจ้าของ
พวกอกฟูรูฟิตเนี่ยนะ
ก็โลกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ได้หรอกโอ้โห มันเป็นไปไม่ได้หรอก นะ บอกตัวเองนะ พวกเนี้ยเหยื่อปลอมอะนะ หลงเป็นเหยื่ออะ มันมีที่ไหนอะ ฮะ ไม่ยอมรับมันก็เสร็จนะ มันก็จะบ้าตายแต่เรื่องพวกนี้แหละตอนนี้
รวยก็ตาย ทุกข์ก็ตาย
แล้วสมัยพ่อเป็นฆราวาสอยู่นี่ช่วงยุคกฐินการในเดือนหนึ่งนี้พ่อตะเวนทอดกฐินไหมคะ สมัยก่อน
ไม่ หลวงพ่อไม่ทอดกฐินนะ ถ้าหลวงพ่ออยากทำบุญหลวงพ่อก็ไปขับรถไปแล้วก็ถวายท่านแล้วก็หนีเลยไม่รับพรด้วยไม่ให้คนรู้ด้วย เคยเป็นเจ้าภาพกฐินครั้งหนึ่งที่วัดถ้ำภูมวย
ค่ะ ค่ะ
นะ หลวงพ่อกับ สั่งเขาทำกับข้าว ไปเลี้ยงพระแล้วก็เอาเงินไปถวายใส่ซองถวายพระด้วยก็ยังก็จบ นะ แล้วท่านจะทำพิธีอะไรหลวงพ่อก็เรื่องของท่านแหละ
เสร็จธุระเราแล้วเราก็กลับเลย
ใช่ใช่ เราไม่ได้ไปกล่าวคำถวายไม่ได้ต้องไปนั่นหรอก นะ หลวงพ่อจะเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนแปลกประหลาด ไม่ค่อยชอบพิธีรีตองแต่ไหนแต่ไร
ไม่เป่าประกาศ
ไม่ นะ ไปทำบุญ มันเป็นการให้อ่ะเป็นการอนุเคราะห์
ค่ะ
มากกว่าที่เราจะอยากจะได้หลวงพ่อเนี่ยไม่ค่อยอยากได้อะไรหรอก นะ ทุกวันนี้ยิ่งแล้วเลย ไม่คิดว่าตัวเองมีบุญมีบาปเลย ไม่เคยเลย นะ ไม่เลยทุกวันนี้ เฉยๆ นะ ไม่รู้จักหรอกบุญไม่รู้จักหรอกบาปเฉยๆ นะ มันเลยเป็นเรื่องยากที่หลวงพ่อจะไปคุยเรื่องบุญเรื่องบาป หลวงพ่อว่า ถ้าวิธีไหนที่จะทำให้พ้นทุกข์
ค่ะ
นั่นต่างหาก
แล้วทำไมพ่อถึงเน้นไม่เน้นสร้างโบสถ์ไม่สร้างวิหารแต่เน้นงานจิตตภาวนาคะ
มันวิหารเนี่ยหมายถึงใจคนเอาดีกว่าใจมีที่อยู่ใจหลุดออกจาก นะกิเลสตัณหาเนี่ยมันก็พอแล้ว
ค่ะ
นะ หลวงพ่อไม่สนใจหรอกเรื่องอื่นนะสนใจเรื่องใจมนุษย์เรื่องใจคนทำไงจะปฏิบัติให้มันถึงอ่ะมีบอกวิธีให้กำลังใจ นะ ไม่ได้สนใจหรอกเขาสอนกันเขาทำกันเยอะแยะกฐิน
10 ปี10
วัดอื่น
ปี20 ปีพ่อก็จะยืนยันคำนี้
อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่สนใจหรอกนะ
งานนี้
งานเนี้ยนะไม่ได้สนใจหรอกไม่ต้องไปสนใจเรื่องพระป่ากฐินนะหลวงพ่อเนี่ยไม่สนใจหรอก นะ สนใจเรื่องเนี้ยเรื่องปฏิบัติเนี่ยอยากให้พ้นออกจากบุญด้วยซ้ำไปเนี่ยอยากให้พ้นออกจากบุญจากบาป อ๋อฮะมันทุกข์เพราะบุญเพราะบาปนี่แหละมันเกิดเพราะบุญเพราะบาปนี่แหละเพราะกรรมเนี่ย ฮะ มันไม่สนใจหรอกหลวงพ่อพูดอย่างนี้เลยหลวงพ่อสนใจเรื่องว่า เราต้องเรียนรู้เราต้องพ้นออกจากบุญจากบาปให้ได้
ต้องดับทุกข์ให้ได้
ใช่นั่นคือหลวงพ่อนะ
ค่ะ
หลวงพ่อไม่ได้สนใจหรอกใครจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงไม่สนนะ แต่ลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยต้องปฏิบัติ นะ ปฏิบัติเพื่อ พ้นออกจากทุกข์ให้ได้ไม่ต้องเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ต้องเป็นพระอริยงอริยะบ้าบอข้อแตกอะไรหรอกนะ
ให้มันดับทุกข์ได้อย่างเดียว
ให้ดับทุกข์ได้อย่างเดียวพอ นะพอเลยนะ นี่คือ ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนเนี่ยหลวงปู่มั่นไม่เห็นท่านสร้างวัดสักวัดหรอก ใครจะเป็นยังไงอะไรหลวงพ่อไม่สนใจหรอก แต่ที่สำนักเนี่ย ต้องเดินทางให้มันสุด ให้มันสุดนะเพราะศาสนาเราเนี่ยมันแก่แล้ว ศาสนาพุทธเราเนี่ยถ้าเป็นคนก็เลยครึ่งคนมาแล้ว
เริ่มจะเข้าวัยชรา
เราต้องรีบขนขวายหาอริยทรัพย์ใส่ใจตัวเองนะ ไม่ใช่ไปลิ่งเมาบุญอยู่หลวงพ่อไม่สนใจหรอก นะ การทำความดีดีไม่ดี นะ อนุโมทนาด้วยนะ แต่การที่จะเดินทางไปเนี่ยมันต้องสู้กับทั้งดีและชั่ว เราต้องทิ้งให้ดีให้ได้ ทิ้งบุญทิ้งบาปถ้ามันอยากได้มันไปยึดเอาบุญเนี่ยมันก็ทุกข์
อืม
เข้าใจไหมมึงไปยึดดีมันก็ทุกข์มันก็ไปตำหนิคนอื่น
ค่ะก็จะติดดีไป
มึงเชื่อดิ ทุกวันนี้มันทำด้วยความไม่มีปัญญาทำเป็นเมาอ่ะ ทำไมเพราะว่ามันเมาเพราะมันไม่ทำด้วยความเพื่อจะหวังพ้นทุกข์ โน่มันจะหวัง อนาคตการผุนนิพพานก็ <laughs> แล้วจะทำยังไงอ่ะ ไปท่องแต่คาถาเนี่ยโอ้โห อีมานี่มายังพันเตอยู่นี่มา <laughs> อยู่นะ โน่นน่ะมันจะเอาความสุขอ่ะนะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญนะ ขอพระสงฆ์จงรับนะ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขและครอบครัว
ได้ประโยชน์ได้ความสุข
ประโยชน์
โอ้ยมันจะเอานั่น
ประโยชน์
นะ ไม่เอาหรอกนะ เพราะศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้ออกให้สละออกทั้งหมดอะ สละแม้แต่ตั้งตัวเองอะนะ
แต่มันก็ยากนะคะพ่อการสละตัวเอง
มันก็ยากสิ ก็เพราะมันยากกันแหละมันถึงเหนือมนุษย์ นะ อันนั้นเป็นเรื่องของมนุษย์เรื่องของโลก แต่หลวงพ่อไม่ได้สนโลกเนี่ย เราอยู่ในโลกเนี่ยแต่เราไม่สน นะมึงก็คล้องอยู่ในโลกมึงคล้องกับบุญกับบาปกับดีกับชั่วนี่มันถึงทุกข์อยู่เนี่ย เพราะความพอใจทำนั่นแหละหลวงพ่อไม่ได้ว่าใครนะ
จ้ะ
ไม่ได้ขวางใครอนุโมทนาด้วยทำไปเถอะนะแต่สำหรับหลวงพ่อไม่เอา
แล้วถ้าเราทำอย่างมีสติอย่างเงี้ยได้ไหมคะพ่อ
มา <laughs> ฝึกสติที่มันถึงจะมีสติ
ค่ะ
นะ อันนั้นเป็นคำพูดเหมือนกับปล่อยวางนี่แหละ นะ มันก็เป็นคำพูดมันปล่อยได้จริงไหมล่ะนะแค่กระทบนิดหน่อยโอ้โหมันเผากันทั้งวัดอ่ะ จริงไหม
จริงค่ะ ลุกกระพือเลย
นะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่เงียบๆอย่างนี้ละดี นะ หลวงพ่อก็พูดเมื่อเช้าเนี่ยพูดกับครูบาอาจารย์บอกว่า ผมไม่มีพระป่าไม่มีกฐินไม่มีนิมนต์หรอกครับ นะ ผมก็จะอยู่อย่างนี้ของผมอ่ะนะ ผมก็จะไม่ยุ่งกับ คนใครอยากมาปฏิบัติก็มานะแต่ครูบาอาจารย์เนี่ยอยากเรียกใช้ก็เรียกใช้ได้ ใช้งานนะ แต่จะให้ผมไป จะให้หลวงพ่อเนี่ยเข้าไปงานนั้นงานนี้ไปอยู่พระเยอะๆหลวงพ่อก็ไม่อยากหลวงพ่อก็ขอท่านนะ ผมจะขออยู่เงียบสัก10 ปี20 ปีอยู่อย่างเงี้ยนะ เพื่อฝึก เพื่อสอนคนเนี่ยใช้เวลาของหลวงพ่อที่มีอยู่
ให้คุ้มค่า
ให้คุ้มค่านะหลวงพ่อก็ เป็น ขอตัวเองไว้ทำงานตัวนี้ดีกว่า นะทำงานเพื่อ ก้าวสู่แห่งหนทางพ้นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นใครอยากทำบุญใครอยากร่ำอยากรวยก็ไปทำกฐินทำผ้าป่าทานเยอะ ก็อนุโมทนาด้วยยังอยากรวยอยู่ก็จะทำนะ แต่สำหรับใครอยากพ้นทุกข์ใครอยากปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ก็มา มันก็จะคัดสรรกันในตัว
เขาเรียกอะไรเป็นตัวคัดกรอง
มันมีน้อยคนที่อยากพ้นทุกข์อ่ะแต่คนอยากรวยมันมีเยอะเข้าใจไหม
กลั่นกรอง
ฮะ ดีแล้วที่มันมีน้อยอ่ะ <laughs> กูก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนี่กูก็พอแรงอยู่แล้ว